นะคะสดๆจากเตา
ทั้งหมดเลยค่ะ ออกราคาสดๆเลยนะคะ
อันนี้เป็นหมูหยอง
ตรงนี้เลยค่ะ
ไส้กรอก หมูหยองอันนี้เป็ด ป้าคุยไปตั้งเยอะแล้วยังไม่รู้ว่าเอาไปออกที่ไหนแล้วป้านะแต่เลย มันแค่มะพร้าว แล้วก็ ลูกเกดค่ะ ค่ะ อันนี้เขาขายสามอันร้อยนะคะ งานเริ่มแล้ววันนี้ลองไฟเริ่มมาแล้วร้านเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวพาดูร้าน นี่ค่ะ ร้านเขาจะเป็นโลโก้แดงๆ
สดๆจากเตา
เปรี้ยวอือเป็นไง
ไส้แน่นจริงเปล่า แน่นจริงค่ะ แน่นจริง
ไส้แน่นจริงมามาแหวกดูได้เลยนะมาแหวกดูได้นะ
เลยนะคะ